ถ้าใครแบตเตอรี่เสื่อม ไม่รู้สิ่งนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผม อ่าสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับพวก HoukandBank ครับผม วันนี้ มาอยู่กับ iPhone นั่นเองครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ครับ ถ้าใครแบตเตอรี่เสื่อม ไม่รู้สิ่งนี้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผมนะ มันมีวิธีการ test อยู่ครับผมซึ่งเอาวิธีนี้ไปให้กับช่างที่อยู่ใกล้บ้าน test ได้ทุกร้านเลยครับเพราะว่าเขามีเครื่องนี้อยู่แล้วครับ ทุกร้านแน่นอนครับผมนะครับอ่า การที่แบตเตอรี่เสื่อมดูง่ายๆสองอย่าง อย่างแรกคือแบตเตอรี่จะ มีการ เสื่อมสภาพโดยที่ดูในซอฟต์แวร์ของตัว iPhone ได้นั่นเองครับผมหรือจะดูในซอฟต์แวร์ สาม ยู ทู ได้นั่นเองนะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะบอกอยู่แล้วครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ service แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเครื่องไหน ที่แบตเตอรี่ อยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตเตอรี่หมดเร็ว แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าแบตเตอรี่เสื่อม หรือเป็นปัญหาที่อื่น อ่ะผมมีวิธีการ test ดังนี้ครับผม นี่นะครับ supply ตัวนี้ครับทุกร้านมือถือมีครับเราต่อสายมาเลยครับตั้งไฟเรียบร้อย นี่ครับต่อเข้าไปที่ขั้วแบตเตอรี่ครับผมเพื่อเช็คกระแสของเมนบอร์ดนั่นเองครับว่า บอร์ดตัวนี้กินไฟหรือเปล่าครับหรือแบตเตอรี่เสียครับถ้าบอร์ดไม่กินไฟบอร์ดปกติก็แปลว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลยครับผมรับรองว่าหายแน่นอนครับผมแต่ถ้าเมื่อใดที่ เช็คแล้ว ตรงนี้ผิดปกติ ทุกคนไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เพราะเปลี่ยนไปอาการก็จะเหมือนเดิมแน่นอนครับผมอ่ะ นี่ครับเวลา iPhone เขาหลับสนิท ก็คือเวลาเรากดปุ่ม power ให้มันหลับครับผม ให้มันหลับ กระแสไฟต้องไม่กินนะครับผมไม่กินเลยนะครับแทบจะเป็นศูนย์ครับถ้าไม่มีแอปพลิเคชันบางตัวที่กินกระแสนะครับผมเพราะมีแอปพลิเคชันบางตัวที่ตอนที่ปิดเครื่องอยู่มันกินกระแสครับแต่ว่ากินน้อยมากจะไม่ขนาดนี้ครับ อ่าเพราะฉะนั้น เบื้องต้นก็คืออยากให้ทุกคนได้ เช็คลักษณะนี้ก่อนเปลี่ยนแบตทุกครั้งครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปไปมาๆครับผมอ่ะ กินกระแสเนี่ยมันทำให้เครื่องเป็นยังไงครับผมการกินกระแส ทำให้บอร์ดผิดปกติทำให้บอร์ดมีความร้อนนะครับแบตเตอรี่หมดเร็วครับอ่า ปกติแล้วบอร์ดจะร้อน ไม่เยอะนะครับ ร้อนในจุดเดียวก็คือจุด power นั่นเองครับผม นี่ครับตอนนี้ร้อนหลายจุดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ กินกระแสตลอดเลยอ่ะเป็นไงครับก็ได้ความรู้นะครับผม ถ้าใครยังไม่ชัวร์อย่าเพิ่งเปลี่ยนแบตครับผมให้เขา test ลักษณะนี้ก่อนครับช่างทุกช่างมี power supply อย่างนี้ โอเคก็ได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนะครับผม HoukandBank ดีใจนะครับที่ทุกคนติดตาม HoukandBank ครับยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ